ด้วยฮะ ไม่มีการช่วยใดๆเลยครับ 5 รอบสนามครับ65 cc ชิงแชมป์นะครับ ไม่มีการช่วยใดๆทั้งสิ้นนะครับกรรมการธงเหลืองช่วยได้อย่างเดียวเพลงมาจ้า ได้เลย ผู้ใหญ่ปาล์ม วันนี้ผมใช้ผู้ใหญ่สักวันเนี่ยขอน้ำเปล่าสัก 3-4 ขวดเนี่ย <laughs> ผู้ใหญ่ปาล์มบอกให้ผมมาตั้งเป็นปีแล้วนะ <laughs> รถน้ำดูดน้ำพร้อมยังครับดูดน้ำพร้อมเข้ามาเลยนะฮะ ได้ครับ มาแล้วครับคุณ65 cc นะครับตอนนี้นะ108ครับเข้ากล้องครับ ตอนชนะนายบุญชูออกมาที่1ก่อนเลยนะครับ65 cc รถน้ำจอดคอยตรงนั้นนะครับเดี๋ยวผมให้เข้าเลยนะครับ รถน้ำจอดคอยนะครับเดี๋ยวผมให้เข้าเลยนะครับ นะครับตอนนี้108ครับเอามานำยาวๆเลยที่2ตามด้วยรัชนวิเวกแววครับ ขอทางผักสดครับแล้วก็พัฒนากันระยาทีม วันนี้มือถ่ายทอดสดก็น้องปลายนะครับน้องปลายป่ายุบใน นะ แล้วก็ มือกรรมการเทคนิค น้องอายหน้าหวาน กรรมการนับผมน้องกรรมการนับผลน้องโฟส น้องโฟสอะไรนะแฟนเยอะ กรรมการตั้งถ้วยส่งถ้วยเช็คถ้วยก็มีน้องเบลคองพลูกับน้องนุ๊กเขาโซก โอเค ขอบคุณครับ เอาแว่นตาสีแดงใครตกมารับที่ช่างกรนะครับ ซื้อน้ำมาฝากน้องๆด้วย แต่ภาพสนามต่อครับตอนนี้ครับนำมาอยู่น่าจะเป็น108เหมือนเดิมแหละน้องเรามาแล้วเอ้าโอ้โห สุดยอดครับ เด็กคนนี้อนาคตแชมป์ประเทศไทยไม่ไกลเกินฝันนะครับที่2ครับเบอร์22ครับรัชนนท์วิเวกแวว ที่3มานี่เป็นไทยพี่ก่อน ที่3เมโลครับเมโลคิดนะครับจากอิจิซินทีมพัทยา และลูค้าผมอยู่ไหนลูค้า มายังลูค้าอยู่ไหนอ่ะอ๋อ ลูค้าคันไหนอะลูค้า ไหนน้องลูค้าอยู่ไหนน้องลูค้า อ๋อคันนี้ใช่ไหมนี่นะครับนี่เด็กชาวจีนครับจากทีมงานลูกศิษย์ของทนายโบ๊ทธนเพ็ญจันทร์นะครับน้องลูค่านะฮะ นี่เด็กชาวจีนครับวันนี้มาแข่งประเทศไทยด้วยมาถึงบอกอากาศร้อนชิบหายมันบ่นก่อนเลย <laughs> แดดร้อนชิบหายออก นี่ตองห้านี่ลูค่าเนี่ยลูค่าคิดนะ นี่นะครับเด็กชาวจีนก็ลูกศิษย์ของวัฒนะลูกศิษย์ของธนเพ็ญจันทร์นะครับ156น้องพันโท แล้วตอนนี้ลูค่ามาที่4ด้วย108มาก่อนที่122นี่ที่2ครับ ที่3ใช่ไหมน่าจะใช่อยู่นะ3ใช่ที่4เป็นเมโลที่5เป็นลูค่า นะครับ เดี๋ยวฟังผลจากจุดที่รอบอีกทีนะครับ ที่3คนละรอบใช่ไหมโอเคขอโทษทีนะ ที่1 108ที่2 2 2นะครับ ส่วนเบอร์3คนละรอบนะครับ อันดับ3อยู่ที่เมโลนะครับอันดับ4น้องลูค่านะครับจาก Made in China ใครชอบใช้ของจีนนะครับแจ๋วเลย นะครับ Made in China คนไทยใช้หมดแหละผมก็ใช้มันถูกดี <laughs> น้องพันโทครับ156จากจันทบุรี รุ่นต่อไปรุ่นอะไรน้องอาย ใช่ไหม รุ่นต่อไป lady ผัวละอารถเข้าจุดสตาร์ทค่ะ lady ผัวละอารถเข้าจุดสตาร์ทรุ่นนี้มี holeshot จากท่านอบต.กรณศรีสมัยนะครับ 5,000 บาทนะครับ ใช่ไหม500 holeshot 500ในลูกแรกใช่ไหมครับเดี๋ยวรุ่นนี้เชิญท่านสอบต.กรณศรีสมัยมอบถ้วยเลยนะครับ holeshot 500นะครับ lady อา lady ผัวละอานะครับ holeshot 500 บาท สี่รอบสนามครับรอบชิงครับ แจกเบิ้ล1-10เลย อัดเงินให้อีกครับ พร้อม Let's go มาครับมาแล้ว20รอบครับเดี๋ยวสุดลำไทยออกมาดีเหลือเกินโอ้โห อ้ำเพียงสิบแล้วมาก่อนเลยตามแป้งทำมงคลตามเป็นเจ้าเขตครับ โอ้โห สู้ต่อสู้ต่อสู้ต่อครับโอ้โหไข่หัวสู้ต่อไปน้องใจเองมันได้สู้ต่อเว้ยพี่ให้กำลังใจเว้ยลุยต่อลุยต่อ อย่ากลัวสู้เข้าไป นี่ธรรมะเมียเจอกันก่อนร้อยเมียชิดซ้ายไอ้ยัง <laughs> ลูกเก้าดำ1-2นะครับโอเคสวยงาม ต้องรอดูอยู่นะครับไม่นับไม่แพ้กันติดนะครับและก็ สวยงามสวยงาม ทำมาเว้ยทำมาที่นี่ครับครั้งที่สองครับจากแป้งพมงคลมือของพูดครับช่างเกียรติดอนเจดีย์สุพรรณ แล้วก็วัดที่พินทองจากวัดที่พินทองตามด้วยเจ้าเขตครับนี่ นั่นหนุ่มเสื้อส้มเจ้าเขตและตามด้วยเจ้าอักนะครับขอโทษสารับยิ้มแย้มนะครับบ้านม่วงเทมและตามด้วยธวัชทองแฟงครับช่างมาบ้านบึงและตามด้วยเจ้าอีกครับทีมงานและแต่คนโต ว้าว เปิดทางเลยครับ78เปิดทางด้วย มาแล้วครับแป้งขึ้นมาแล้วตอนนี้อ้ำครับ อ้ำไปพลาดโค้งไหนวะเนี่ยจะแป้งขึ้นมาก่อนแล้วครับ เจ้าอับแน่ เจ้าเขตก็ไม่ยอมเหมือนกัน เนี่ยใครจะแน่เลย ไม่ยอมเหมือนกันครับจะแป้งพอมาครับก็หอมคนนะครับ ท่านดอนเจดีย์สุพรรณ เหรอไม่ใช่เหรอ เหมือนนะชุดเหมือนอ่ะเนี่ยไม่ใช่เหรอ ลองท่าทางสีเหมือนด้วยไอ้ชิบหายบอกมันหายไปแล้ว395บอกหลุดตรงไหนวะเนี่ยอ๋ออาจอยู่นี่ชุดเหมือนกันเอารถเจ้าอีกพังเอาเจ้าอีกรถพังโอ้ยธงเหลืองบอกไว้ด้วยครับเจ้าอีกรถพังจังหวะนี้ เจ้าอีกรถพังนะครับจากหัวที่เลยโอ้แล้วมาที่สี่ด้วย เรียกแม่มาก่อนเลยอ้ำร้อยเมียอ้ำแล้วมีปัญหาแล้วเอาแล้วเอาเขตแล้วเร็วเขตแล้วเขตแล้วมีปัญหาแล้ว